ค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะโดยมีคณะรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐร่วมคณะมาด้วยค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ให้กำลังใจกับผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยที่ยังคงอาศัยอยู่ภายในบ้านเป็นระยะเวลายาวนานกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
หลังจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและตรวจเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนต่อเนื่องตั้งแต่ได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเกือบครบหนึ่งเดือนที่ได้ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นที่แรกต่อด้วยจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดนนทบุรีและล่าสุดวันนี้คือจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งเป็นพื้นที่ของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพร้อมมีนายโชติวุฒิธนาคมานุสรณ์เป็นสสสิงห์บุรีพรรคพลังประชารัฐ โดยการเดินทางลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้อำนวยการพรรคพลังประชารัฐร่วมคณะมาด้วยซึ่งเมื่อเดินทางมาถึงสนามกีฬาสิงห์บุรีมีนายชัยวุฒินายโชติวุฒิสสในพื้นที่และว่าที่ผู้สมัครสสมารอรับจากนั้นได้เดินทางต่อมายังหมู่ที่สามตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีโดยนั่งเรือท้องแบนไปพูดคุยและให้กำลังใจประชาชนที่ยังอาศัยอยู่ในบ้านแม้น้ำนั้นจะยังท่วมสูงมากกว่าหนึ่งเดือนแล้วซึ่งถือว่าหนักกว่าหลายปีที่ผ่านมาและนอกจากนี้ยังได้เดินทางลงพื้นที่บริเวณวัดพิกุลทองพระอารามหลวงตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งมีชาวบ้านและเจ้าหน้าที่มารอต้อนรับเป็นจำนวนมากซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการลงพื้นที่ในวันนี้เห็นประชาชนเดือดร้อนหนักก็รู้สึกเจ็บปวดใจพร้อมยอมรับว่าปัญหาที่หนักสุดตอนนี้คือปัญหาน้ำท่วมและเศรษฐกิจโดยส่วนที่เกี่ยวข้องได้ทำดีที่สุดแล้ว โดยระหว่างลงพื้นที่มีชาวบ้านเข้ามาร้องไห้และสวมกอดนายกรัฐมนตรีพร้อมบอกว่าตนเองเดือดร้อนมากและยังร้องเรียนว่าบ้านน้ำท่วมหนักมีคนแก่ป่วยติดเตียงด้วยและนายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีให้ไปรับออกมาโดยจะปล่อยให้คนติดเตียงอยู่ไม่ได้
ถ้าเป็นนี้ทั้งบ้านทั้งร้านค้าเนี่ยจมหมดเลยค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเขาดูแลมีงบเยียวยาไว้ก็อาจจะอาจจะเรียกว่าพอบรรเทาได้บ้างเนาะอันนี้ต้องเข้าใจว่าสาเหตุมันท่วมจากอะไรเข้าใจไหม
เลยค่ะนายกช่วยด้วยนะคะ
อ่า
ออกเลยค่ะลำบากมากเลยค่ะ
เนี่ย เขากำลังทอยน้ำออกจากข้างบน
แล้วหนูมีคนแก่ติดเตียงหนูลำบากบ้านฉันเดียว
อ้าว เฮ้ยคนเตียงไปรับออกมา
รับออกมาครับ
เดี๋ยวคนไปรับมา คนติดเตียงไม่ได้ ปล่อยคนติดเตียงไม่ได้เว้ย
อย่างไรก็ตามในการเดินทางลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ยังคงสงวนท่าทีในการตอบประเด็นการเมืองเกี่ยวกับความชัดเจนในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคโดยนายกรัฐมนตรีได้พูดสั้นๆว่าวันนี้มาน้ำท่วมและจากการสังเกตนายกรัฐมนตรีมีความระมัดระวังตนเองในการทำผิดประกาศระเบียบกกต.ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งของนักการเมืองที่ไม่มีการนำถุงยางชีพมามอบให้กับประชาชนด้วย